同学们好 สวัสดีค่ะนักเรียนเยวันทุกคนนะคะ วันนี้ก็จะพบกับเราซื้ออ้อมนะคะ ในคาบเรียนภาษาจีนนะคะ เรามาเริ่มเรียนกันเลยดีกว่านะ ไม่เสียเวลา จะเห็นได้ว่าบางเราเจอบางกล้องอาจจะไม่เห็นหน้านะคะ ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวเรามาเจอกันอีกหน้าจอนึง โอเคค่ะ มาค่ะ วันนี้เราจะเรียนในเรื่องของนักเรียนเปิดหน้ารอไว้นะคะ หน้าที่ 36 ค่ะ เปิดหนังสือนะลูกนะ หนังสือนะคะ เล่มสี อะไรคะ เล่มสีเขียวเข้มนะคะ เด็กๆ เล่มสีเขียวเข้มนะ สีเขียวอ่อนคือแบบฝึกหัดนะคะ สีเขียวเข้มคือหนังสือนะคะ เปิดหนังสือหน้า 36 เลยค่ะ วันนี้เราก็จะมาเรียนในเรื่องของ สีนั่นเองนะคะ สีภาษาจีนค่ะ 颜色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 นะคะ แปลว่าสีนะคะ ก่อนที่เราจะไปรู้แต่ละสีนั้นภาษาจีนพูดว่ายังไงนะคะ เรามาอ่านตรงนี้กันก่อนนะคะ ตรงนี้ค่ะ โอเค你们跟老师读นะคะ อ่านตาม老师นะคะ เยาวานพร้อมกัน 波波坡坡摸摸佛佛 ต่อไปค่ะ เต เต เธอ เธอ ตัวเธอนะคะ นักเรียนสังเกตได้ว่าเวลาเราพูดเนี่ยจะมีลมออกมานะคะ อย่าลืมนะ เธอ ต่อไปค่ะ เน เน เล เล ต่อไปค่ะ เก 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 ต่อไปนะคะ เค เค สุดท้ายค่ะ เฮ เฮ ทีนี้อีกรอบนึงนะคะ ไปทีละตัวนะคะ ช้าๆ เอาใหม่อีกรอบนึงนะคะ อ่านพร้อมตาม你们跟老师读อ่านตาม老师นะคะ คำที่หนึ่ง ปู ปู พัว พัว ดูปากเราซื้อนะคะ เวลาตัวนี้ตัวที่สองพัวมีลมนะคะ ปัว ไม่มีลมนะ เวลาเราพูดถ้าสมมติว่าปัว มีเสียงผิดแล้วนะคะ ปัวทำอะไรคะปัว ต่อไปค่ะ พัว พัว ต่อไปค่ะ มัว มัว ต่อไปค่ะตัวที่สี่ค่ะ ฟัว ฟัว ต่อไปนะคะ เตอ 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 ต่อไปค่ะ เธอ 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 ต่อไปนะคะ เน เน ต่อไปค่ะ เล เล ต่อไปค่ะ เก เก ต่อไปนะคะ เค เค ต่อไปค่ะ เฮ เฮ ทีนี้นะคะ พร้อมกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ พร้อมกัน ดูอันนี้เราเสร็จนะ ปัว พัว มัว ฟัว เตอ เทอ เทอ เน เน เล เก เก เค เค เฮ ตัวเหล่านี้เขาเรียกว่าอะไรคะเด็กๆพยัญชนะภาษาจีนนั่นเองนะคะเชิงหมู่พยัญชนะภาษาจีนนะคะ ต่อไปนะคะ ข้างล่าง ข้างล่างนะคะ ข้างล่างตรงนี้นะคะ คำที่หนึ่งค่ะ R O E I U U ทั้งหมดนี้เขาเรียกว่าอะไรคะลูก เขาเรียกว่าสระเดี่ยวใช่ไหมคะ R O E I U U อีกครั้งหนึ่งนะคะ R R O O E E I I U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  อันนี้เขาเรียกว่าสระเดี่ยวนะคะ สระเดี่ยวมีทั้งหมด6เสียงนั่นเองนะคะ นี่เรียกว่าสระเดี่ยวนะ อีกรอบนึงนะคะ ไปที่การอ่านอีกรอบนึงนะคะ อ อ เวลาออกเสียง อา อาปากกว้างๆ อา อา ต่อไปค่ะ โอ โอ นะคะ ต่อไปค่ะ เออ เออ ต่อไปนะคะ ตัวนี้ค่ะ อี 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 ต่อไปค่ะ ตัวนี้นะคะ อู อู ตัวสุดท้ายค่ะ ยู ยู ตัวนี้นะคะ วิธีการออกเสียงง่ายๆ คือเราจะออกเสียงแบบ อี เห็นไหมคะ เวลา อี เราอันนี้ไปยิ้มก่อน อี แล้วก็ทำตา เขาเรียกอะไร ปาจูใช่ไหมคะ อี ยู อี เราจะออกเสียง ยู ยู โอเคค่ะ ฝึกเรื่อยๆนะคะ เด็กๆ ไม่ต้อง อันนี้นะคะ ค่อยๆฝึกไปนะคะ เวลาการออกเสียง เราซื้อเคยบอกเลยใช่ไหมว่า เวลาเราออกเสียงเนี่ย เวลาเราจะออกเสียงภาษาจีนต้องอ้า ปากกว้างๆนะคะ เวลาเราซื้อจะได้ยินหนูพูดนะว่าถูกหรือเปล่า ถ้าไม่ถูกก็ไม่เป็นไรนะคะ เราซื้อจะช่วยบอกเองนะคะ ไม่เป็นไร ทีนี้ก่อนที่จะไปอีกหน้าหนึ่งนะคะ ทบทวนอีกครั้งหนึ่งค่ะ มาพร้อมกัน ปัว ปัว พัว พัว มัว มัว ฟัว ฟัว เตอ เตอ เธอ เน เน เล เก เค เฮ ต่อไปเป็น อันนี้เขาเรียกว่า พยัญชนะภาษาจีนนั่นเองนะคะ พยัญชนะนะ แต่จริงๆมีทั้งหมดกี่ตัว มีกี่เสียงคะ มีทั้งหมด 23 เสียงนะคะ ในนี้อาจจะไม่ถึง 23 นะ แต่อันนี้เขาเรียกว่าพยัญชนะภาษาจีนนั่นเองค่ะ นะคะ พยัญชนะภาษาจีน หรือเรียกง่ายว่าพินอินนะคะ โอเค ต่อไปค่ะ หน้านี้นะคะ เดี๋ยวเราซื้อของนี้ก่อนแป๊บนึง มีทางนี้ตึ๊ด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  โอเคค่ะ ทีนี้ นะคะ มา เขาบอกว่า ให้นักเรียนฟังแล้วเติมตัวเลขตามตัวเองได้ยินนะคะ ให้นักเรียนฟังแล้วเติมตัวเลขในนี้นะคะ ในวงกลมนี้นะคะ ให้ถูกต้องนะคะ มาดูค่ะ คำที่หนึ่ง เฮย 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 คำที่สองค่ะ หง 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 คำที่สามค่ะ ตีซานะคะ คำที่สามนะ รุ่ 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 ต่อไปค่ะ ตีซื่อ คำที่สี่ค่ะ หลาน หลาน ต่อไปค่ะ ตี้อู่ คำที่ห้าค่ะ ปาย ปาย ต่อไปค่ะ คำสุดท้ายนะคะ คำที่หกนะคะ ตีลิ่ว ขวาง ขวาง เราจะพูดอีกครั้งหนึ่งนะคะ โอเค คำที่หนึ่งค่ะ เฮย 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 คำที่สองค่ะ หง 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 คำที่สามค่ะ รุ่ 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 คำที่สี่ค่ะ หลาน หลาน คำที่ห้าค่ะ ป๋าย ป๋าย ต่อไปคำสุดท้ายค่ะ ขวาง ขวาง โอเคค่ะ โอเค ทีนี้เรามารู้คำศัพท์นะคะ ต่อไปเป็นการ มาเรียนคำศัพท์กันในแต่สีนั้นมีสีอะไรบ้างนะคะ สีภาษาจีนนะคะมาดูอันที่หนึ่งเลยนะคะ สีหนึ่งสีอะไรคะลูก สีแดงใช่ไหมคะ สีแดงภาษาจีน หงเซ่อ หงเซ่อ ต่อไปค่ะ สีขาวใช่ไหมคะ สีขาว ปายเซ่อ ปายเซ่อ โอเค ต่อไปค่ะ สีเขียวนะคะ สีขอโทษค่ะ สีดำนะคะ ตรงนี้สีดำ สีดำนะคะ ตรงนี้สีดำ เฮยเซ่อ เฮยเซ่อ ต่อไปค่ะ คำสีฟ้านะคะ หลานเซ่อ หลานเซ่อ ต่อไปนะคะ สีเขียว สีเขียวนะคะ สีเขียว绿色绿色ต่อไปนะคะ สีเหลืองค่ะ黄色黄色黄色ทีนี้ข้างล่างนะคะ ก็จะมีคำศัพท์เพิ่มเติมนะคะคำนี้นะคะ อ่านว่า喜欢喜欢喜欢แปลว่าชอบนะคะ อย่างเช่นประโยคนี้ค่ะ สังเกตข้างล่างนะคะ喜欢ใช่ไหมคะ อย่างเช่นเราจะใช้喜欢เนี่ย อย่างเช่นเราจะบอกว่า喜欢绿色喜欢黄色ก็คือ喜欢แปลว่าชอบสีเขียว ชอบสีเหลือง ถ้าเราจะมีประธาน อันนี้คือยังไม่มีประธานนะคะ ถ้ามีประธานก็คืออย่างเช่น我喜欢绿色ฉันชอบสีเขียว我喜欢黄色ฉันชอบสีเหลือง แต่ถ้าหนูจะบอกว่า คุณแม่ชอบสีเขียว ก็บอกว่า妈妈喜欢绿色妈妈喜欢绿色แต่ถ้าหนูจะบอกว่าคุณพ่อชอบสีเหลืองนะคะ ก็บอกว่าป้าป่า喜欢黄色อันนี้คือการใช้ประโยคนะคะ ประธาน我爸爸妈妈หรือ弟弟哥哥ก็ได้นะคะ ใครก็ได้ในครอบครัวหรือว่าตัวหนูเองก็ได้นะคะที่บอกว่า我แปลว่าฉันใช่ไหมคะ我ตามด้วย喜欢นะคะ ตามด้วยสีที่หนูตัวเองชอบนะคะ อย่างเช่น老师喜欢绿色คุณครูชอบสีเขียวนะคะ老师喜欢绿色ก็คือประธาน ตามด้วย喜欢และตามด้วยสีที่ชอบค่ะ อันนี้คือตัวอย่างในการใช้ประโยคนะคะ我喜欢ตามด้วยสีนะคะ โอเค ทีนี้นะคะ เราซื้อก็มีแบบฝึกหัดฝากให้กับเด็กๆทำนะคะ หลังจากเรียนเสร็จแล้วนะคะ อันนี้ค่ะ หน้านี้นะคะ หน้านี้ ง่ายๆเลยนะคะ ให้นักเรียนคัดตามตัวอักษรที่เขาให้มาเห็นไหมคะ คัดสวยๆนะลูก เขียนสวยๆนะคะ คัดตามนี้ลงไปเลย เห็นไหมคะ ตัวนี้นะคะ คัดตามไปเลยค่ะ นี่นะคะ โอเค ทำหน้า 25 ค่ะ หน้า 25 หน้า 25 นะคะ แล้วก็ทำหน้าที่ โอเค เดี๋ยวในคาบนี้หนูทำหน้าแค่หน้า25ก่อนก็ได้ค่ะ เรามาต่ออีกหน้าในคาบต่อไปนะคะ โอเคค่ะ สำหรับในคาบนี้นะคะ ในภาษาจีนคาบหลอซื้อนะคะ ก็ ฝากในเรื่องของสีต่างๆนะคะคำศัพท์ต่างๆให้เรียนกลับไปทบทวนนะคะ แล้วมาเจอกันในคาบหน้านะคะ แล้วก็การบ้านนะคะ ให้ทำหน้า25นะคะ ให้คัด ตามตัวอักษรนะคะ เจอกันใหม่ในคาบหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ ใจเจียน